ชลบุรีด้วยนะครับ
ใจเย็นโบกี้ใจเย็น
ตอนนี้ทาง
จุฬาภรณ์นั้นอยู่เงินนะครับกันทะลักอยู่แดง
ทางกันทลักนี่เล่นลูกปิงปองก่อนเลยครับ และเริ่มใช้เทคนิคคล้ายๆกับ
นะครับกันทะลักนั้น จะมีหลบระบบคล้ายๆกับสวนกุหลาบเหมือนกันนะครับเก็บและสต็อก
โรงเรียน สวนกุหลาบนนท์นะฮะ เริ่มมีการเก็บลูกปิงปองนะฮะ
นะครับจุฬาภรณ์
ส่วนจุฬาภรณ์นั้นขอเก็บกระป๋องก่อนโอ้กระป๋องสามารถเก็บกระป๋องในกระบะเอาได้ด้วยฮะ
ครับจุฬาภรณ์หันไป
โอ้เป็นเทคนิคที่ล้ำลึกมาก
หันไปจะใช้วิธีการเก็บกระป๋องและสต็อกนะครับเอาละครับออกแบบมา
ครับ โอ้โหนี่
น่าจะเป็น
เก็บแล้วสามารถบิดบิดมุมได้
จานหนุนนะครับ
เขามีตรง
ครับ
นะคะหมุนนะคะเก็บไว้เก็บไว้
ครับ ครับ
ดูค่ะ
เออนะครับออกแบบ
กันทะลักไม่สนใจอะไรเลยฮะเก็บไข่อย่างเดียว โอ้โหเก็บไข่อย่างเดียวเลยกันทะลักเรา
เช่นกันนะครับคู่นี้ก็ต้องชนะกันสองในสามเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับจะเป็นคู่รอง
เป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศนะครับ
ชิงใครชนะก็จะเป็นแชมป์เก่งสร้างชาติไปนะครับ แชมป์เก่งสร้างชาติ
ได้รับถ้วยรางวัลนะฮะ
เราจะเก็บแต่ลูกนะคะไม่สน
ทางนี้นะฮะแข่งหุ่นยนต์นะทางนู้นแข่งดนตรี
ครับการทะลักวิทยานั้นสต็อกสต็อก
พี่โบกี้
ลูกปิงปองสีส้มเลยนะครับ
มี navigator ฮะคอยเชียร์คอยเชียร์
พอโบกี้พอถอย
คอยบอก
ครับทีมมีสามคนนะครับ
พอแล้ว
สีส้มสีแดงนี่คะแนนเท่ากัน
อ๋อ ลูกปิงปองใช่ไหมครับลูกสีส้มเท่านั้นนะที่ได้คะแนนลูกขาวเป็นคะแนนติดลบ
ไป
อ๋อเหรอคะ
เก็บลูกขาวเป็นลบยี่สิบเลยครับอาจารย์ครับไม่ลบลบสิบก็ติดครับลบสิบ
ค่ะอันนี้เป็นคะแนนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ขาว
แต่ในเมื่อทั้งสองทีมไม่มีใครเก็บลูกขาวเลยนะ
โอ้โอ้
อ่ะ
ไม่มีเลยเก็บลูกส้ม
บังบัง
ตอนนี้ทางกันทะลักรู้สึกจะเก็บ
โอ้
ถอยก่อน
เก็บ
ตุนตุนมาหลายลูกนะคะ
ส่วนใหญ่ได้ และข้ามสะพานมาแล้ว
เอ
มาแล้วมา
ครับ
ครับกันทะลัก
แล้ว
ข้ามสะพานมาแล้ว
ได้กระป๋องมาหนึ่งกระป๋องนะครับ
ใจเย็นใจเย็นโบกี้ใจเย็น
กระป๋องมาแล้วครับเป็นกระป๋องดำนะเป็นกระป๋องดำแล้ววางกระป๋องดำไปแล้ว
ของขาวทีนี้
จุฬาภรณ์ยังเก็บลูกปิงปองทางฝากของตัวเองอยู่นะครับ
ถอยหลัง
และเริ่มมาเก็บกระป๋องขาวกันทะลักเก็บกระป๋องขาวครับ
เก็บกระป๋องขาว
ข้างหลัง
เอาละครับ
เอาละค่ะเตรียมวาง
กันทะลักนั้นรู้ว่าจะวางแผนการเล่นมาอย่างอย่างดี
อย่างอย่างดีนะฮะ
หยอด
ส่วนกันทะลักนั่น
หยอดลูกปิงปองหยอดหยอดลูกปิงปองกัน
ตอนนี้ยังเก็บลูกปิงปองอีกสองลูกนะฮะ
หยอดลูกปิงปองก่อน
ดูดูระบบการดูระบบการ
ครับ น่าจะน่าจะแย่งกระป๋อง
อ๋อเขาเริ่มไปเอากระป๋องขาว
ขาวของฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับ
ของฝ่ายตรงข้ามมานะฮะซึ่งเป็นคะแนนได้เช่นกัน
ฝ่ายน้ำเงิน
ยี่สิบนะคะ
ยี่สิบครับยี่สิบ
ค่ะ
นั่นบอกแล้ว
ตอนนี้เป็นเหลือเวลาอีก
ครับ
หนึ่งนาทีกับอีกสิบห้าวินาทีได้นะประมาณนี้นะฮะ
จุฬาภรณ์ก็ เอากระป๋องสีดำของตัวเองมาวางไว้ในแดนก่อนนะครับกันกันเหนียวว่าจะไม่มีคะแนน
อ้าว
ครับถอยหลังถอยหลังข้ามสะพานกลับไปนะไปเอาลูกปิงปองแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ กันทะลักเตรียมวางกระป๋องขาว
จุฬาภรณ์ยังกลับไปเอาลูกปิงปองนะฮะลูกปิงปองจากฝั่งตัวเองส่วนกันทะลักนี่เริ่มวางกระป๋องขาวอีกหนึ่งใบนะฮะ
วางได้สามใบนะคะ
วางได้ส สามใบแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมาถ่าย
เอ
ถ่ายลูกปิงปองนะฮะ ส่วนทางจุฬาภรณ์นี่ตอนนี้ กลับไปเอาลูกปิงปองอีกหนึ่งใบที่เหลือนะฮะและได้มาเรียบร้อยแล้วและเริ่มกลับเข้าสู่แดนตัวเองนะฮะ
ถ้าจับเมื่อไหร่ก็ต้องไปที่จุดสตาร์ทใหม่นะครับ
โอ
เทค้นิคก็เรียกเรียกย่อยผู้หญิงนะคะ
อนาคตนี่กลุ่มนี้นี่วิศวกรแน่นอน
วันนี้อันนี้ดีมากเลยนะคะเนี่ยไหลทีละลูกแล้วก็ลงนะคะ
นะฮะ การ การ ก็เทคนิคคล้ายๆกันนะฮะทางจุฬาภรณ์นี่เขาใช้เทคนิคการหมุนเอาลูกปิงปองออกมานะฮะ
อันนี้จะง่ายกว่าเพราะที่ดอกกุหลาบมันจะใช้
แล้วเขาใช้แรงโน้มถ่วงโลกเหวี่ยงเทลงมานะ
ใช้หมุนใช่ไหมคะ แบบสายพาน
ระวังระวัง พอแล้ว
ตอนนี้เหลือสองนาทีครับหนึ่งวินาทีหมดเวลา
เวลา